นัตถิสันติปรังสุขัง ซึ่งแปลความหมายว่า ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติ อธิการบดี มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คือศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พระราชปริยัติกวี สมจินสัมมาปัญโย ปริยัติธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสาม ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านอุปสมบทเมื่อ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นเจ้าคุณสามัญปริญญาที่พระศรีคัมภีรยาน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชปริยัติกวี ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นอธิการบดี มหา จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ วันนี้เป็นวันออกพรรษา พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันตักบาตรเทโวนะครับ วันตักบาตรเทโวคือวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จลงมาจากเทวโลก คือโลกของเทวดา เพื่อเสด็จขึ้นไป จำพรรษาที่ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อโปรด พุทธมารดานะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ